ให้กำลังใจอดีตท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับ disiam คนวิจัยป่าครับตอนนี้เราอยู่กันที่รางวัลชนะเลิศ ประเภทสวยงามรางวัลชนะเลิศรับถ้วยพระราชทานการประกวดพุ่มผ้าป่าประเภทชิงถ้วยพระราชทานสวยงามจะเป็นอย่างไรพยาบาลทักษิณ นี่ครับพระเวสสันดร ป่าสัตว์หิมพานต์นะครับ ร้านดอกไม้นนดีไซน์ พุ่มผ้าป่าที่ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ รั้วลวดหนามอ้างสิทธิ์ ให้กำลังใจทหารไทย ในงานพุ่มผ้าป่าสามัคคี ให้กำลังใจอดีตท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับ แม่ทัพภาคที่สองติด หัวใจ เลิศความคิดสร้างสรรค์นะครับมี ธานอส มี หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ